เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ เราไปทำบุญด้วยกันนะคะ ก็ป้าคำใสก็เอานั่นไปวางแล้วนะคะ เอาโต๊ะไปวางแล้วนะคะ ก็เราก็จะมาทำบุญด้วยกันนะคะ เร็วเร็วเร็วพระมาแล้วนะคะ พระมาแล้ว พระมาแล้วนะคะ ก็เราก็จะใส่บาตรด้วยกันนะคะ
ชะลอ นี่มอนชะลอแป๊บหนึ่ง
รอเลย จะรอเลยเหรอ
สาธุสาธุร่วมกันนะครับ เดี๋ยวพี่เสือใส่กับยาฮันนี่ตรงนี้นะฮะจุดสุดท้ายนะฮะ
ข้าพเจ้าขาวดำดอกบัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง จงต่อพระนิพพาน
ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านนะฮะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุร่วมกันเด้อ
อนุโมทนาสาธุสาธุนะคะ
อนุโมทนาสาธุนะคะ ก็เราก็มาใส่บาตรด้วยกันนะคะ ก็ผลบุญนี้ก็เราจะได้รวมกันนะคะ คิดดีทำดีขอให้ได้ดีๆนะคะ สาธุ ก็ <coughs> มาดูหมอกกันก่อนนะคะ โอ้โห หมอกนี่ปิดหมดนะคะ ปิดภูหลวงหมด ปิด ภูผาแอกหมดนะคะ หมอกขึ้นเยอะเลยวันนี้สงสัยแดดก็จะ จ้าเลยนะคะ ท้องฟ้านี่ก็เนี่ย ก็หลังคาบ้านลุงพล ก็ก้อนเมฆก็เป็นย่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ เป็นทางเลยค่ะ มองเข้าไป ตรงบ้านกกอกก็ฟ้าเป็นสีครามค่ะ แล้วก็อันนี้ก็หมอกหนาทึบนะคะ ปู่เราก็ยิ้มให้เราเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยิ้มเลยนะคะ ก็ ทางภูเหล็กไฟนะคะ ก็เป็นสีขาวนะคะ เมฆขาวเป็นหย่อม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 นะคะ แล้วก็อุ้ยอีกามาแล้วนะคะ สาธุสาธุกา ถ้าป้าคำใสเห็นกาทั้งคู่นี้ วันนี้จะขายดีนะคะ เงินก้อนใหญ่จะเข้านะคะ ก็มาแล้วนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณ เทวเทวดาเนาะ ก็กาก็ผ่านไป ตรงที่ภูผาเอกนั่นแหละค่ะ สองผัวเมียนี่เข้ามาตลอดนะคะ จ้าก็ ขับเงินขับทองมานะคะ ก็ดูหมอกสิคะ อู้หมอกสวยมากเลย หมอกจด ทุ่งนาเลยนะคะ หมอก จดทุ่งนาเลย ก็ <coughs> ร้าน ต้นฮักก็จะเสร็จแล้วนะคะ ร้านต้นฮักก็จะเสร็จแล้ว ดูไปเรื่อยๆนะคะ เราเกิดเป็นคนเราไม่ต้อง เรา ไม่ต้องทับถมคนอื่นเนาะ เราคิดบวกคิดบวกแล้วก็จะครับ แล้วก็จะดีขึ้นเองนะคะ คือใครจะว่าไงก็ช่างเรา ทำดีสักอย่างมันไม่ไปไหน เราก็ไม่อดด้วยเนาะ ก็ขอให้ทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้เวลาเขา ตกทุกข์ได้ยากเราอย่าไปซ้ำเติมเขาเราก็ คือให้กำลังใจแล้วก็ ช่วยเหลือเขาที่ ที่เราช่วยได้นะคะ ถ้ามันเหลือบากกว่าแรงเราก็ช่วยไม่ได้ก็ เราก็เมาะๆแมะๆอยู่เนาะ ก็มาดูหมอกหินนะคะ หมอกหินแล้วก็มาดูห้วยปุ่งโอ้ย ลาน ทำไม ไอ้โคลัมขึ้นไปนอนกระถางเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแผลคนที่ดูแลหมานี่ก็ เหมือนคุณจิมมี่นี่ก็บอกเขาแล้วนะคะ เป็นแผลใหญ่เลยค่ะนี่ ขึ้นนอนกระถางธูปนะคะ เพราะว่ามันเป็นบาดใหญ่มันเป็นแผลใหญ่ค่ะ ก็ แล้วก็มาดู กลัวมันกัดนะคะ เพราะว่ากินข้าวกับเจมี่อยู่ตลอดเลยค่ะ เจมี่ก็เอาหัวอาหารให้กิน ป้าคำใสก็บอกว่าเอายามาให้มันหน่อย เพราะว่าเขาเคยพา แม็กกี้ไปหาหมอก็มียาอยู่ค่ะ อันนี้ก็ห้วยปุ่งนะคะ ห้วยปุ่ง ภูหลวงปิดหมดเลยค่ะ เห็นแต่ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาแล้วก็ ภูหลวงมองไม่เห็นเลยค่ะ จดกันไปเลย จดป่ายางไปเลยนะคะ มองไม่เห็นเลยค่ะ อันนี้ก็ภู ภูกระโลน แล้วก็ต่อกันกับภูเหล็กไฟนะคะ ก็ท้องฟ้าก็สว่าง สว่างนะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะคะนี่ ท้องฟ้าก็สว่างเพราะว่าแสงพระอาทิตย์มันร้อนนะคะ แล้วก็เมฆเมฆก็หายไป พอโดนแสงอาทิตย์ก็หมอกก็หายไปนะคะ ความมืดก็หายไปค่ะ ความสว่างก็กลับมานะคะ ก็ เราก็เดินกลับเนาะ มาดูน้ำห้วยปุ่งแล้วก็ น้ำก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำที่มันไหลลงมาจากเขา เพราะว่ามันก็เซาะเอา หินนะคะ ก็น้ำมันก็เป็นสีน้ำตาลค่ะ <coughs> ก็เราก็กลับไปร้านแล้วนะคะ ป้าคำใสก็เดินกลับไปร้าน เอาไอ้โคลัมไปไหนแล้วเนาะวิ่งเข้าไปบ้านป้าคำใสแล้วบ่ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ ช่วยเหลือป้าคำใสมาตลอดนะคะ รักและคิดถึงทุกคนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ